างวัลก้อนโตมาไหลมาไหลมานะมาเป็นไงเป็นไงเป็นไง รางวัลเมกะมานะจ๊ะเมกะมา ไหลมาลูกไหลมา 4,000 ไม่หยุด 4,000 ไม่หยุด super mega ก็มานะจ๊ะแม่จ๋าปังไม่ไหวนะมันเอาเรื่องนะมันเอาเรื่องสอง45,900ไปเลยนะดอกนี้โอ้โหตายละเกินปุยมุยเกินปุยมุย กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะจ๊ะวันนี้ก็มาพบกับช่องเจ๊หลวยพารวยอีกเช่นเดิมเช่นเคยนะคะวันนี้นะคะเจ๊หลวยพารวยจะพามาเล่นเกมแนวสายโดดนะคะจะเป็นเกมเสือโดดนะคะหรือว่าเกมพยัคฆ์แห่งโชคลาภนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าเกมนี้จะพาบวกเท่าไหร่จะพาทำกำไรได้เท่าไหร่นะคะ มาเราไปลุ้นกันเลยนะจ๊ะ เป็นค่ายของ PG เหมือนเดิมนะจ๊ะเดี๋ยวเราจะมาดูการตารางการจ่ายเงินรางวัลนะจ๊ะ ตัวนี้ก็จะเป็นสัญลักษณ์ Y นะคะตัวนี้ก็จะเป็นสัญลักษณ์การจ่ายเงินต่างๆนะคะตัวนี้ก็จะ100 บาท25 บาทไล่ลงมาเรื่อยๆนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นฟีเจอร์แห่งโชคลาภนะคะตัวนี้นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวคูณนะคะตัวคูณนะมา ไม่มัวรีรอแล้วนะจ๊ะเดี๋ยวเราไปปั่นกันเลยนะจ๊ะ ขอ bet เยอะๆหน่อยนะขอ bet 90แล้วกันนะขอ bet 90 บาทแล้วกันนะ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะวันนี้มีทุนมา 4,000 นะจ๊ะ ขอ50หมุนแล้วกันนะจ๊ะมาเริ่มเลย นี่ไง โอ้โหมาเข้าให้รางวัลก้อนโตกันไปเลย โอ้โหว่าไม่ได้นะเว็บนี้นะมาปุ๊บก็รางวัลก้อนโตเลยนะ มาไม่หยุดนะไม่หยุดนะ ไหลมาไหลมาไหลมา4,000ไม่หยุดโอ้โหปังขนาดนี้โอ้โหเกินต้านนะ มาปุ๊บก็รางวัลก้อนโตเลยนะจ๊ะแม่จ๋า เป็นไง นี่แน่28,080 บาทโอ้โหเกินปุยมุ้ยเกินปุยมุ้ยมาปุ๊บก็28,000เลยนะแม่ปังไม่ไหวนะ มา มันเอาเรื่องนะเว็บนี้นะมา เล่นเว็บอื่นเล่นเว็บไหนไม่แตกไม่ปังหันมาเล่นเว็บนี้นะคะรับรองปังจริงนะโอ้โหรางวัลก้อนโตมาไหลมาไหลมานะมาเป็นไงเป็นไงเป็นไง รางวัลเมกะมานะจ๊ะเมกะมา ไหลมาลูกไหลมา 4,000 ไม่หยุด 4,000 ไม่หยุด Super mega ก็มานะจ๊ะแม่จ๋าปังไม่ไหวนะมันเอาเรื่องนะมันเอาเรื่องสอง 45,900ไปเลยนะดอกนี้โอ้โหตายละเกินปุยมุยเกินปุยมุยโอ้โหเวฟนี้ต้องให้นะไม่ให้ไม่ได้นะมาดอกนี้450เป็นไงเป็นไง สองดอกเข้าไปโอ้โหจุกๆกันไปเลยนะคุณผู้ชม โอ้โหนี่มาดอกนี้นี่ เกินต้านมาไหลมาไหลมา โอ้โหปังไม่ไหวนะ โอ้โหคุณผู้ชม ไม่ตามไม่ได้ถือว่าพลาดกันเลยนะ โอ้โหมาไหลมาไหลมาเลยมา 4,000 ไม่หยุดเลย super mega นะจ๊ะ super mega นะ โอ้โหโอ้โหไหลมาไหลมา 6,000 7,000 10,000 โอ้โห 20,340 บาทโอ้โหตายละ โอ้โห ปังยังไงไหวเนี่ยโอ้โห ปังจริงนะเว็บนี้นะตะ เกินต้านนะโอ้โห ไม่รู้จะบรรยายยังไงก็ต้องให้นะโอ้โหไม่ตามนี่ถือว่าพลาดกันเลยนะ โอ้โหมาไหลมาไหลมาอีกมาไหลมาอีกโอ้โหตายละ ปังอะไรเกินเบอร์นะ ว่าไม่ได้นะปังจริงอะไรจริงนะ ไม่ตามนี่ถือว่าพลาดนะ เต็มคาราเบลเลยนะเวฟนี้นะ 27,540 บาทคุณผู้ชมโอ้โห ดอกนี้เข้าไปจุกๆกันไปเลย มา เอาเรื่องนะมันเอาเรื่องมา เป็นไง นี่ดอกนี้เข้าไป โอ้โหจุกๆกันไปเลยมา โอ้โหเกินไปแล้วเกินไปแล้ว เป็นไงเป็นไง มา รางวัลเมกะเป็นไง โอ้โห ไม่หยุดนะมันไม่หยุดนะ เกินไปละโอ้โห มันเอาเรื่องนะเวฟนี้นะนี่โอ้โห 36,540 บาทนะเวฟนี้ ปังเกินไปนะโอ้โหปังไม่ไหวนะ คือปังไม่ไหวนะโอ้โหไม่ตามนี่ถือว่าพลาดกันเลยนะ ให้ยายว่าไงโอ้โหมา เป็นไง มาอีกรางวัลก้อนโต โอ้โหไหลมาไหลมาไหลมา โอ้โหเอาเรื่องนะมันเอาเรื่องนะ เต็มคาราเบลไปเลยมาไหลไม่หยุดมา เป็นไงเป็นไง super mega นะ โอ้โหดอกนี้จะหยุดที่เท่าไหร่นะคุณผู้ชม 22,680 บาทโอ้โห เต็มคาราเบลเลยนะโอ้โหว่าไม่ได้นะ เกินไปจริงๆโอ้โหสำหรับคลิปนี้นะจ๊ะเจ๊หลวยพารวยก็ขอหยุดไว้เพียงเท่านี้นะจ๊ะเจ๊หลวยพารวยก็มาเล่นเป็นแนวทางให้ดูนะสำหรับเพื่อนๆพี่ๆคนไหนนะจ๊ะอยากเล่นอยากตามอยากฝากเข้ามาเล่นเหมือนเจ๊หลวยพารวยนะจ๊ะลิงก์อยู่ที่ใต้คอมเมนต์นะจ๊ะลิงก์อยู่ที่ใต้คอมเมนต์นะสำหรับเพื่อนๆพี่ๆคนไหนนะคะอยากเล่นอยากตามนะจ๊ะลิงก์อยู่ที่ใต้คอมเมนต์นะถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งนะจ๊ะจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆสำหรับวันนี้สวัสดีจ้าสวัสดีจ้า